คุณรู้จักบัณฑิตแก้วหรือเปล่า
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่ลึกซึ้งครับ
ก็รู้นะคะ แต่ว่าไม่เคลียร์นะคะบ่โห
อ๋อ ก็พอรู้จักนะคะ เพราะว่าเพื่อนโรงเรียนอยู่ค่ะ
บัณฑิตแก้วคือบัณฑิตที่จบการศึกษามาแล้วก็เข้ามาช่วยงานหลวงพ่อค่ะ
อืม แล้วจริงๆ แล้วบัณฑิตแก้วคือใคร
เป็นคนรุ่นใหม่ หัวใจเสียสละ เอาตัวเองเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาค่ะ
เป็นบัณฑิตที่จบมาแล้วเนี่ยตั้งใจมาช่วยงานพระพุทธศาสนาและที่สำคัญได้ฝึกฝนอบรมตัวเองค่ะ
บัณฑิตแก้วคือคนที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นอยากจะเข้ามาสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะค่ะ
บัณฑิตแก้วคือผู้มีส่วนสำคัญในการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ด้วยสองมือของเรา
จากคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรานะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ค่ะปลื้มจริงๆค่ะ
บัณฑิตแก้วคือฟันเฟืองชิ้นเล็ก ๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาค่ะ
การเป็นบัณฑิตแก้วนะคะทำให้เราเนี่ยอิ่มบุญ อิ่มใจ สุขจากการเป็นผู้ให้รับบุญใสๆจากพระนิพพาน มาเป็นบัณฑิตแก้วด้วยกันนะคะ
อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส ลองดู
ถ้าคุณกล้าที่จะเลือกชีวิตคุณก็จะเปลี่ยน
โครงการอบรมบัณฑิตแก้ว เปิดรับสมัครชายจริงหญิงแท้ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา อายุไม่เกิน สามสิบสาม ปีบริบูรณ์ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป เคยผ่านการอบรมธรรมทายาทชายหรือหญิง หรือโครงการสมาธิแก้ว สาม สัปดาห์ขึ้นไป มีสุขภาพแข็งแรง